เจอกันในงาน Motor Expo เมื่อปีที่แล้วกันไปแล้วนะคะกับ Deepal E ศูนย์ เจ็ด รถไฟฟ้าที่เป็นได้ถึง สอง แบบในคันเดียว ทั้งแบบรถ SUV หรือจะเป็นกระบะก็ได้ วันนี้เข้ามาหน้าร้าน Tip Auto เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ชัดนะคะว่าเจ้า E ศูนย์ เจ็ด คันนี้เนี่ยเป็นกระจกแทบจะทั้งคันเลย ลูกค้าเนี่ยเป็นห่วงเรื่องความร้อนที่จะเข้ามาภายในรถ เลยเลือกติดฟิล์มกรองแสงตัวท็อปจากแบรนด์โซลการ์รุ่น Zenith ไอ อาร์ ที่สะท้อนความร้อนสูงสุดถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความร้อนเนี่ยไม่สะสมที่กระจกค่ะ และก็ติดรุ่น Two Wheel เพราะเป็นฟิล์มไว้สำหรับติดหลังคาโดยเฉพาะ มีค่ากันความร้อนที่สูง และสะท้อนความร้อนออกได้ดีค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า E ศูนย์ เจ็ด คันนี้เนี่ยติดฟิล์มความเข้มที่เท่าไหร่กันบ้าง โดยรอบคันเนี่ยจะเป็นรุ่น Zenith ไอ อาร์ บานหน้านะคะ เอ็กซ์ อี สามสิบ ความเข้มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประตูคู่หน้า เอ็กซ์ อี สิบห้า ความเข้มอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประตูคู่หลัง เอ็กซ์ อี สามสิบ ความเข้มอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน Panoramic Roof นะคะ และก็บานหลังสไลด์เนี่ยติดเป็นรุ่น Two Wheel ที วี ห้า ความเข้มอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใครที่สนใจสามารถสอบถามหรือปรึกษาได้ที่เบอร์นี้ได้เลย Tip Auto ยินดีให้บริการค่ะ